สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับคลิปนี้คลิปดวงชะตา เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะ อ่ะภาพรวมดาวพระอาทิตย์นะวันที่สิบห้ามิถุนายนโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนภพวินาศนะครับ อ่าดาวจันทร์นะก็เดินไปเรื่อยๆนะครับอ่าถ้าเรื่องของดาวจันทร์เนี่ยต้องไปติดตามคลิปรายสัปดาห์จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะแต่อันนี้ก็คือรูปดวงในวันนี้คือวันสิ้นเดือนคือสามสิบมิถุนายนนะครับดาวจันทร์ก็อยู่ที่ราศีมีนนะ อังคารกุมลัคนา ดาวอังคารกุมลัคนา ดาวพุธอยู่ภพลาภะนะครับอยู่ที่ราศีพฤษภนะดาวพฤหัสอยู่ภพมรณะดาวศุกร์กุมลัคนานะครับทับลัคนา ดาวเสาร์เล็งลัคนะครับภพที่เจ็ดเป็นเกษตราธิบดีราหูก็อยู่ภพลาภะนะครับ พระเกศอยู่ภพสหัชชะ มาว่ากัน อังคารกุมลัคอันนี้ถือว่าดีดาวอังคารมาจากเจ้าเรือนปุตตะเจ้าเรือนกัมมะนะเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการลงทุนการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆมากุมลัคนาแบบนี้ค่อนข้างโอเคนะถึงแม้ว่าดาวอังคารอยู่ที่ราศีกรกฎมีตำแหน่งเป็นนิจนะนิจแปลว่าอะไรต่ำต้อยตรงข้ามกับอุด อังคารอยู่มังกรเนี่ยเป็นอุดอยู่ตรงกรกฎเป็นนิจนะตามตำรานะนิจก็ส่วนนิจแต่ทีเนี้ยดาวอังคารเนี่ย ตามที่ได้ดูศึกษาแล้วก็ทำสถิติมาเนี่ยดาวอังคารเวลาเข้าสู่แกนทวารเนี่ย มักไม่ค่อยเสีย นะครับมักไม่ค่อยเสียอยู่เมษเป็นเกษตรอยู่ กรกฎเป็นนิจอยู่ตุลเป็นประอยู่ มังกรเป็นมหาอุดเขาเรียกว่าสลับขั้วกันเลยนะ แต่จริงๆแล้ว ถ้าเทียบกันไปแล้วเนี่ยถ้าเข้าแกนทวารเมื่อไหร่เนี่ยดาวอังคารจะส่งผลดีตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งพิเศษ เขาเรียกว่ามหัตถกรรมโกลาเลิกนะครับมหัตถกรรมโกลาเลิกคืออะไรมหัตนี่แปลว่า ผู้มีเงินนะ ฟังแล้วดูดีนะมหัตมหัตถะเนี่ยนะมหัตถะกันนี่ก็คือการกระทำการกระทำกรรมทั้งหลายมหัตถกรรม โกลาโกลาโกลาเลิกกับโกลาหลน่ะก็คือมันจะวุ่นวายในเรื่องของคิดหาเงินหาทองและดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวกล้าแข็งขยันใช่ไหมพอดาวอังคารมาทับลักเนี่ยแหมมันมันมี power มันกระตุ้นมันขยันมันอะไรต่างๆนานามันดีขึ้น อ่าเนี่ยถึงได้บอกว่าได้ตำแหน่งมหัตถการโกลาฤกษ์ แถมยังมีดาวศุกร์ครับดาวเจ้าเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ย มาอยู่ด้วยเป็นคู่มิตรอ่า เมื่อเป็นมิตรก็บอกมีโทษแถลงพันนะก็เรียกว่าได้คู่มิตรประกุมรักแบบนี้ ก็เป็นจังหวะ ที่ดีนะเพียงแต่อาจจะมีดาวพระเสาร์เนี่ยเขาคอยเล็งอยู่ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ดาวเสาร์ปัตตนิ และเป็นเกษตรแบบนี้ดีส่วนดีก็มี ส่วนเสียคืออะไรเป็นพินทุบาทนะพินทุบาทเล็งลัคนานะก็ พระเสาร์นะแต่ว่าอย่างที่บอกอะ กรกฎเนี่ย เวลาจะดีก็คือดีเวลาเขาเรียกว่าในดีส่วนดีในร้ายก็มีส่วนร้ายนะ ความอึดอัด ถูกเพ่งเล็ง นะอึดอัดแบบบอกไม่ถูกนะพูดง่ายชีวิตเนี่ยจะเจอความกดดัน ไปเรื่อยๆก่อนดาวเสาร์เนี่ย ส่งความกระแสกดดันมาให้เพราะว่าอยู่ในตำแหน่งเนี่ยมันเป็นพินทุบาท กดดันก็ว่ากันไปแต่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่ามันมีดาวที่สู้อยู่เพราะอังคารกับศุกร์เนี่ยเขาเป็นคู่มิตรนะรวมพลังต่อสู้กับดาวเสาร์เพราะดาวเพราะดาวเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่ามาเนี่ยไม่ถูกกับทั้งศุกร์ไม่ถูกกับทั้งอังคารนะศุกร์กับเสาร์ก็เป็นเสี้ยนศัตรูเสาร์กับอังคารเนี่ยก็เป็นคู่แตกหักปะทะรุนแรงนะทีเนี้ยเขาเรียกว่ามีดาวมามารับไงดาวมารับมาสู้ทีเนี้ยไอการที่เป็นปัตตนิเป็นเกษตรเนี่ยมันก็ดีส่วนหนึ่งตรงที่เรื่องของคู่ครอง คู่หุ้นส่วนอ่าจะเจอ แต่การเจอนั้นจะเป็นการเจอที่เขาเรียกว่า มันมีภาระหนักอึ้งถ้าเกิดท่านทำงาน นะอ่ะเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีเจอเพื่อนร่วมงานที่เขาเรียกว่า มาส่งเสริมให้ดีแต่มาส่งเสริมในลักษณะที่ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่มาเป็น คู่หูคู่แหววหวานน่ะ พูดง่ายมากดดันท่าน แต่การกดดันนั้นจะทำให้ท่านต่อสู้ ดิ้นรนเอาชนะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดาวเสาร์เนี่ย เนี่ยนี่สิ่งนี่คือสิ่งที่ดาวเสาร์เนี่ยให้คุณอยู่ในราศีมังกรคือเป็นเกษตร อ่าคือให้คุณแต่การให้คุณนั้นลีลาจะทำให้ท่านเนี่ยอึดอัดทุกข์ใจ กดดัน ก็ต้องสู้ ทางเดียวที่จะรอดก็คือต้องสู้ต้องสู้ดาวเสาร์ให้ได้นะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งโทษทุกข์เป็นดาวแห่งการทดสอบ นะจุดนี้แหละเป็นจุดที่มาทดสอบดวงชะตาของท่าน นะแพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรนะเอาง่ายๆเลยคำคำนี้นะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะอดทนไป มันไม่ได้เป็นความรุนแรงแบบฉับพลัน อันตรายหรืออะไรนะมันค่อยๆซึมค่อยๆเศร้า ค่อยๆกดดันลึกๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ อ่าช่วงนี้เขาเรียกว่าเจอความกดดันอะแต่ความกดดันนั้นอะ มันจะทำให้ผ่านความสำเร็จ นี่เนี่ยคือข้อดีของดาวเสาร์ที่เป็นเกษตร แต่ว่าไอ้ข้อดีของมันอ่ะมันทำให้ท่านอึดอัดกดดันแค่นั้นแหละอ่าท่านก็ต้องผ่านให้ได้อันนี้คือสิ่งเดียวที่แนะนำได้นะครับเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไปสู้กับอะไร สิ่งที่ท่านเจอมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าดาวเสาร์เป็นโจรผู้ร้ายมา มันคือบททดสอบของชีวิต ที่มาเยือนเพื่อเป็นบันไดให้ท่านก้าวสู่ความสำเร็จสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ นะดาวเสาร์เนี่ย มาทีไรเป็นบททดสอบ นะครับเป็นบททดสอบ เอาง่ายๆย้อนกลับไปเมื่อสามสิบปีที่แล้ว อ่าสำหรับท่านที่อายุเกิน สี่สักสี่สิบเป็นมากขึ้นไปเนี่ยจะเจอบททดสอบนี้แหละ นะเพราะว่าผ่านรอบดาวเสาร์ มาพอสมควรในช่วงอายุประมาณ สิบขวบขึ้นไปเงี้ยเพราะว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยมันมันคง น้อยรายที่จะเจอบททดสอบจากดาวเสาร์เพราะตอนนั้นเรายังอยู่เขาเรียกว่ายังอยู่ใน การดูแลปกครองของพ่อแม่ผู้ปกครอง อ่าเขาเรียกว่า เรายังไม่ได้รับผลกระทบเต็มๆนะแต่สักถ้าอายุประมาณสักสิบขวบขึ้นไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยแหละดาวเสาร์จะเริ่มเขาเรียกว่ามีอะไรโดนเองแล้วนี่จะเป็นลักษณะนี้นะอ่าพูดถึงดาวเสาร์ซะนานนะครับ ดาวพฤหัสตกมรณะไม่เป็นไรนะเพราะอะไรมรณะลาภะเออราหูและแถมเห็นไหม ดาวอาทิตย์เขาคลายตัวแล้วสิบห้ามิถุนายนนะดาวอาทิตย์จะคลายตัวออกจากพระราหูอันนี้ดีกว่าดาวที่ตกวินาศไม่เป็นไร การเงินนะดาวการเงินคือพระอาทิตย์น่ะมาอยู่ตรงนี้เป็นภพวินาศก็จริง ก็เป็นช่วงเก็บเงินเก็บทองนะอย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไรที่มันวุ่นวายมากนักนะเรียกว่า จะใช้จ่ายอะไรคิดดีๆสถานการณ์ตอนนี้อาจจะยังเขาเรียกว่ายังไม่เป็นใจในการที่จะใช้เงินก้อนใหญ่นะครับก็รอไปอีกสักพักแต่อย่างที่บอกนะเรื่องทรัพย์สินมรดกอะไรเนี่ยค่อนข้างโอเคเพราะอะไรดาวศุกร์เห็นไหมดาวเจ้าเรือนพันธุบ้านอสังหา หลักทรัพย์ กลุ่มลัคนา กลุ่มลัคนาแล้วมาเจอดาวคู่มิตรแบบนี้ดีแล้วดาวพฤหัสเข้ามรณะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง นะมีเกณฑ์การเปลี่ยนและมรณะมาลาภะนะและดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือดาวศุกร์อีกเช่นกันเห็นไหมมาถึงตัวแบบนี้เนี่ยอย่างที่บอก จะได้ อะไรได้ลาภจากสิ่งที่มันสูญเสียไปแล้ว มรดก เงินประกัน อ่า insurance assurance ต่างๆเงินชดเชย รายได้เสริมเข้ามา เนี่ยจากอะไรที่บางท่าน ช่วงนี้เขาเรียกว่าทำงานประจำอยู่แต่เคยมีความรู้มีทักษะมีอะไรอย่างเงี้ยเอามาเป็นงานเสริม เนี่ยมรณะลาภะอย่างนี้ก็ได้นะอะไรที่มันเคยที่เรา เราเลิกทำไปแล้วแต่ทักษะยังติดตัวเราอยู่เรารื้อฟื้นอีกครั้งลองมาหยิบจับทำอะไรอีกครั้งก็จะเป็นผลดีกับชีวิตนะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะสรุปสัปดาห์นี้เอ่อเดือนนี้โอเคเลยนะครับโอเคเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะเนี่ยได้ดาวคู่นี้เป็นคู่มิตรกันมาอยู่ตรงนี้โอ้โหกระตุ้นทำให้ชีวิตคึกคักสดใสขยันหาเงินหานู่นทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยดาวเกตมาอยู่ภพสหัสชะเนี่ยก็ดีเกี่ยวกับเรื่องเกณฑ์การเดินทางการอะไรนะเพียงแต่การเดินทางท่านก็ต้อง ระมัดระวังสักนิดหนึ่งเพราะว่าดาวเกตเนี่ยเป็นดาวแบบจิตวิญญาณเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสหัสชะเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะช่วงนี้ก็จะ เขาเรียกว่า พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สักนิดหนึ่งนะเนี่ยช่วงนี้ดาวเกตโยกหน้าดวงชะตานะและราหูก็โยกหลังอ่าอย่างนี้ก็ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างโอเคแหละนะค่อนข้างโอเคเลย เด่นที่สุดคืออังคารกับศุกร์เนี่ยกลุ่มรักได้ตำแหน่งดีทั้งคู่นะอังคารเนี่ยไม่ต้องไปดูเลยว่าเป็นนิดนะไอ้เป็นนิดมันก็เป็นนิดจริงๆตามตำราก็หมายถึงว่าไอ้งานเนี่ย งานเนี่ยมันอาจจะเขาเรียกว่า เรื่องการงานเรื่องการลงทุนเนี่ยมันอาจจะมาเบาลงแต่ว่ามันทำให้ตัวท่านเนี่ยเขาเรียกว่า ขยันมากขึ้น ต่อสู้มากขึ้นดิ้นรนมากขึ้น เพื่อให้เขาเรียกว่า ประสบผลสำเร็จได้นะและดาวเสาร์เนี่ยส่งกระแสอย่างที่บอกอะ ให้คุณให้โทษให้คุณเรื่องอะไร มันคือโอกาสในการตั้งตัวต่อสู้ ให้โทษคืออะไรความเครียดความกดดัน อ่าความเครียดความกดดันความทดสอบท่านจะต้องถูกทดสอบ เพื่อผ่านไปให้ได้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะ ดวงดีครับไม่ต้องกลัวนะสู้ได้สบายนะนี่ดาวสองดวงนี้ให้คุณสูงนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับยังไงติดตามกันต่อไป นะครับแล้วก็ การจะตกสวมหน้ากากอนามัยล้างมือเว้นระยะห่าง นะครับ อยู่รอดปลอดภัยทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ